เห็นปะเห็นบ่นี่ เห็นไหม ไปอีกแล้วครับพี่น้องไปอีกแล้ว หลังบ้านที่ดีครับนี่ หน้าหลังบ้าน
เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข้อยมันอินดี้ข้อยบ่คือไผ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบล็คกี้อินดี้อีสานครับผม ครับผมและคลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับพอดีว่าผมกำลังนั่งเล่นอยู่เถียงผมเนี่ย มันก็มืดแล้วเนาะผมนั่งเล่นอยู่เถียงผมแล้วผมได้ยินเสียงดัง วุบนะครับอยู่หลังบ้านผมซึ่งหลังบ้านผมมันเป็นไร่นาละเอียเป็นนาเอียนะฮะละเอียแล้วกำลังหว่านข้าวแล้วมันมีน้ำอยู่ผมก็เลยเอาไฟหม้อแบตนี่ส่องเบิ่งนะฮะ ปรากฏว่ามันเห็นปลาครับพี่น้องมันมีปลาข่อครับผมก็เลยว่าสิไปไต่มันนี่ผมลงทุนเนี่ยนี่ลงทุนซื้อมาเลย ซื้อมาเลยเดะนี่ ปกติเขาสิใช้เป็นอั่น ฉมวกนะครับแต่ว่าฉมวกเวลาได้ปลาแล้วมันอยู่บ่โดนนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาแทนบ่รู้สิได้บ่เพราะว่ามันต้องเข้าไปใกล้ปลานะเดี๋ยวผมสิลองถ่ายมันเป็นการถ่ายแบบเฉพาะกิจเด้อครับพี่น้องเด้ออาจสิบ่สนุกสนานหรืออาจสิหยังแล้วก็ผมอาจสิบ่เว้าเสียงดังพร้อมเพราะว่ามันมืดแล้วนะฮะแล้วก็ปลาสิตื่นนำเดี๋ยวลองไปไต่เบิ่งครับอยู่หลังบ้านผมนี่เองอยู่หม้องนี้ ไปไปไต่เบิ่งกันเบิ่งนะครับ ถ้าบ่ได้แล้วจั่งลองย่างลงน้ำถ้าบ่เห็นแล้วจั่งลองย่างลงน้ำ แต่หม้องนี้น้ำมันหลายเว้ย ยังไงตัวนึงพี่น้อง บ่รู้ในกล้องเห็นบ่ บ่รู้ในกล้องเห็นบ่ครับ โอ้โหบ่ทัน บ่ทันพี่น้องบ่ทันไปแล้ว บ่ทันอีหลี โอ้ตายตายตายบ่ได้แล้วกู บ่รู้ในกล้องเห็นบ่ บ่รู้ในกล้องเห็นบ่ครับ แต่ว่าตัวใหญ่แรง ได้บ่ ได้บ่ อุ้ยได้ครับพี่น้อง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 เห็นบ่เห็นบ่ ได้ได้พี่น้องได้ดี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  ผมลงก่อนผมลงก่อนอย่ามันมุดขี้ตมนี้ โอ้โห จับยากเว้ยมือหนึ่งก็ถือกล้องอยู่ ยังอยู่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  แม่งจับตรงไหนวะ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ยหลุดอีกแล้ว หลุดมือหลุดมือ เสียวขึ้นยังไงวะ แต่ตอนเสียวขึ้นนี่มันขึ้นยากเลยพี่น้อง โอ้ย แม่งมันขึ้นยากตายเลย เห็นปะเห็นปะนี่ เห็นปะ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้วเฮ้ยได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปเก็บไปก่อนเอาไปเก็บไปก่อนเดี๋ยวมันเสียก่อน แป๊บนึงเด้อโอ้วุ่นวายแฮง
ลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวนะไปเอาคู่นั่นมาก่อน คู่นี่มันตื่นมันสิโดด
หน้าบ่กล้าจับครับหน้าว่ามันโตใหญ่ <laughs> แต่ก็บ่ใหญ่แฮงดอกแต่ว่ามันก็บ่น่าเกลียดนะฮะกำลังกิน มีบุ้งมีบุ้งมีบุ้ง
เดี๋ยวแม่จะเอาไปใส่สามสี
โอ้ยเห็นบ่ล่ะ
สุดยอดแล้ว
ไม่เห็น ไป ไปต่อครับว่าสิได้อีกบ่แต่ไปเห็นอีกสองตัวแต่มัน
ปลาหลายมากเลยแบบอยู่นี่แหละค่ะนุ่นจอบว่าตอนเด็กๆนี่
แม่นไปเห็นสองตัวแต่มันตัวน้อยๆ
ระวังงูด้วยลูก มานี่ลูกมานี่มานี่
เบิ่งครับ
มานี่มานี่เอากับตัวหน่อย
เบิ่งว่าสิมีบ่ หอยละวานเขาแล้วบ่ มันต้องมันต้องน้องเห็นแล้วเห็นแล้ว ค่อยๆเข้าไปครับ
ได้ว่า
ได้อีกแล้วครับพี่น้องได้อีกแล้ว
โอ้ยน่ากระลุ่นอยู่
แต่ตัวนี้ตัวหน่อยแม่
เออต้องหน่อยกับสร้างมันลูก
ไหนก็เก่าเนี่ยครับแต่ว่าได้อีกแล้ว
แต่ว่าแต่ตัวไงอยู่นี่
แต่ปานแต่ว่าน้ำมันลึกนะวันหมองหัน
เออแม่
แนมบ่เห็น จับยากมากเลย น้ำขุ่นมืด
ทีนี้เราได้กระดาษฟอยล์ห่อแล้ว
โอเค ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่แฮงครับพี่น้อง อืม พอได้ปนอยู่ อ่ะระวัง หลังบ้านอีหลีครับนี่ หน้าหลังบ้าน โอเคเดี๋ยวหาเบิ่งอีกจักตัวมีบ่ เดี๋ยวก็จอบเรื่อยๆดอก จริงๆปลาคอมันมักอยู่น้ำตื้นๆครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวทาให้มันน้ำเศร้าขุ่นก่อนเดี๋ยวลองมาเบิ่งอีกเทื่อนึง อ่าตอนนี้น้ำมันขุ่นแล้วน้ำบ่เห็นหยังแล้ว พี่น้องครับผมขอปลาคอใหญ่ครับโอ้แบบใหญ่เลยซ้ำแขน บ่ฮู้มันสิไปยัง ตอนนี้พอหยิบกล่องหยิบหยังเลยกล่องก็แบบว่าบ่ได้ใช้แนวกันแนวหยังเลย พี่น้องเอ้ยอย่างนั้นไปแฮง เห็นบ่เห็นบ่ ยังครับ เฮ้ย หยาดอยู่ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ พี่น้องได้ตัวใหญ่เลย จังหวะยานมันเอาแข้งโอ้ยมันโดดขึ้นมาได้พร้อม มันโดดขึ้นมาได้พร้อมพี่น้อง มันโดดขึ้นมาได้พร้อมตายละ ผมวางกล่องว่ามีเป็นมึงนะพี่น้องผมขออนุญาต จับปลาก่อนเดี๋ยวจังได้
แม็กเดี๋ยวมันดิ้นลูก
ตัวใหญ่นึง
อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะพี่
ไม่รู้เรื่องอะไร
พี่แบ๊กน่าจะไปจับลงถังเลยเดี๋ยวมันจะเต้นออก สุดยอดแล้วแม่บอกแล้วว่าตอนดึกๆมันจะ มันจะมา
อืม
สุดยอดแล้วครับเก่งที่สุดเลยโอ้พรุ่งนี้เราได้กินแป๊ะชะ ไปเราได้เผากระดาษฟอยล์แล้ว ขนาดดึกๆมันยังออกมาตัวใหญ่
แม่นได้ยินเสียงมันโดดมาหัน
ตัวตัวเดียวก็พอกินเลยวะ
อืม
เก่งมากเลย
ครับ พอดีแล้วครับสามตัว พอพ้นแล้ววันนี้ เฮ้ยมา คลิปเฉพาะกิจครับพี่น้อง
อืมเด็กๆนะว่ามัน
พี่พุทธไม่ช่วยพี่แบ๊กได้เปล่า
ครับแต่ว่าเดี๋ยว ดึกๆอาจจะหาเอาอีกอยู่แต่ว่าปิดคลิปใช่ไหมล่ะครับเพราะว่า อ่าน่าสิประสบความสำเร็จแล้วได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับ <laughs> เป็นคลิปเฉพาะกิจอีหลีนะโอเคครับผู้ใดที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องอินดี้อีสานนำนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนติ๊งๆเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณนะครับส่วนวันนี้ไปขอ ล้างเนื้อล้างตัวครับสวัสดีครับ
เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข้อยมันอินดี้ข้อยบ่คือไผ